สวัสดีจ้าป้าแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศเนาะ ตอนเจ๊าให้ดูเนาะ แถวบ้านนอก นี่จ้ะ บรรยากาศดีๆ เลยจ้ะ ตังลุ่มก็จะเป็นนาเนาะจ้ะเนาะ นี่ ตอนนี้เขากำลังไถนาอยู่ ทำนาอยู่จ้ะ บรรยากาศดีๆ เนาะ บรรยากาศตอนเจ๊ารอบบ้าน ก็จะมีคนไถนาอยู่ลุ่ม เสียงรถไถนาอยู่ นี่จ้ะ นี่ก็จะเป็นต้นทุเรียนเนาะ ทุเรียนก็ยังมีหน่วยอยู่จ้ะ แต่มีบ่นักเลยจ้ะเนี่ย ยังมีหน่วยอยู่ นี่ก็มี หลุมนี่อีกจ้ะ มันยังมีเป็นชุดอยู่เนาะ ทุเรียนน่ะ อยู่บนนี่อีก นี่อยู่นี่อีกจ้ะ ก็ยังมีเป็นชุดๆ อยู่ทุเรียนน่ะ อันนี้น่าจะชุดสุดท้ายแล้วแหละ จะบรรยากาศ อันนี้เป็นแก้วมังกรเนาะ อีป้อปลูกไว้ นี่ก็จะมีหน่วยอยู่เนาะ นี่ นี่ก็จะมีหน่วยอยู่จ้ะ ยังอ่อนอยู่เนาะ ก็ปอมีปอได้กินเนาะ เฮาบ่ได้ปลูกไว้นักเนาะ ปลูกปอไว้กินจ้ะ นี่ล่ะ ปอได้กิน ปอหายอยากเนาะ บ่ต้องไปซื้อเขา อันนี้ก็ต้นลองกอง ลองกอง ลองสาดก็บ่ฮู้เนาะ ยังบ่ได้เป็นหน่วย นี่จะเป็นรอบบ้านเนาะ ถ่ายรอบบ้าน นี่ก็จะเป็นหลังบ้านจ้ะ ก็ปลูกทุเรียนไว้เหมือนเดิมเนาะ ต้นนี้ยังบ่ใหญ่จ้ะ เนี่ย นี่ลงมาตางลุ่มเฮก็มีอีกเนาะ แก้วมังกรเฮา ลูกกำลังอ่อนเลยจ้ะ ก็มีอยู่ต้นเดียวนี่แหละจ้ะนี่ มีอยู่ต้นเดียวก็ได้กินหลายครั้งแล้วเนาะ นี่ นี่จ้ะ ลงมาตังลุ่มก็ยังมีหลายอย่างเนาะ ปลูกไว้เนาะ บ่มีสวนหรอกจ้ะ บ่มีสวนมีไร่กับเขา นี่ต้นบุกจ้ะ อันนี้บุกบ้านเนาะ บ่มีหนาม เวลาแกงก็บ่คัน ถ้าบุกป่า บุกป่าก็จะมีหนามเนาะ แกงก็คันเนาะ อันนี้ต้นกาแฟจ้ะนี่ บ่เคยเห็นกาแฟเนาะ ต้นมันนี่ บรรยากาศจ้ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอีก ก็จะมีบ้านอยู่ฝั่งปุ้นเลยเนาะ บรรยากาศบ้านนอก บรรยากาศดีๆ ชื่นใจ บ่มีมลพิษ บ่มีหยังเลยเนาะ บ้าน อันนี้ก็เป็นต้นทุเรียนหมอนทองจ้ะนี่ กำลังงามเนาะ มีเสียงไก่ขัน อันนี้ก็จะเป็นต้นละมุดจ้ะนี่ ต้นละมุดยังน้อยอยู่จ้ะ ต้นมันติด อันนี้ก็จะเป็นที่เลี้ยงไก่ของป้อเนาะ เลี้ยงไก่ไว้จ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นลองกองกำลังมีหน่วยเนาะ ต้นมันยังน้อยอยู่จ้ะนี่ กำลังออกจ่อออกหน่วยอยู่จ้ะ ต้นมันก็น้อยๆ อันบ่มีไร่มีสวนกับเขาแล้วเนาะ แต่ว่าปลูกแถวบ้านจ้ะ บริเวณบ้านจ้ะ พอได้กินเนาะ มันจะดอกทุเรียน ดอกทุเรียนนี่เฮาสามารถเอาไปทอดก็ได้เนาะนี่ เฮาก็ไปแบบ เอาหมูมายัดใส่ในนี่จ้ะนี่ เอาหมูมายัดใส่ในนี่ แล้วก็เอาไปทอด ทำเหมือนขนมจีบตอนนั้น แล้วก็เอาไปทอดเนาะนี่ ยัดใส่ในนี่เลย ข้างล่างมันก็จะเป็น ลูกชิดเนาะจ้ะเนาะ นี่ต้นลูกชิดจ้ะนี่ นี่แหละ ประมาณนี้แหละจ้ะ มันจะเป็นพวงใหญ่ๆ เนาะ ลูกชิดนี่นะ เวลาเป็นทีหนึ่งมันจะเป็นนักจ้ะ ปลูกไว้ บรรยากาศก็เต็มไปกับของกินเนาะ มีแต่ของกินจ้ะ ปลูกไว้กิน นี่แหละ ประมาณนี้แหละจ้ะ ข้างลุ่มก็จะเป็นนาเขา กำลังทำนากันเลยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านจ้ะ นี่ก็เป็นต้นทุเรียนเนาะ ต้นพริกปลูกไว้ ป้อก็จะปลูกต้นทุเรียนไว้อย่างนักเลยเนาะ ปลูกไว้กินนี่แหละจ้ะ นี่จ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านเนาะ ก็มีต้นทุเรียนเหมือนเดิมจ้ะ มันก็จะเป็นที่เลี้ยงปลาเนาะ ตอนนี้บ่ได้เลี้ยงแล้วจ้ะ เป็นหน้าบ้าน ถ่ายบรรยากาศดู มีต้นทุเรียน มีแต่ของกินจ้ะ มีแต่ของกินนี่แหละ บรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮาเนาะ บ้านนอกเนาะ น่าอยู่เนาะ มลมงมลพิษอะหยังก็บ่มีจ้ะ มาก็สดชื่นเนาะ อากาศ อันนี้ต้นกาแฟ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นกาแฟจ้ะ นี่ ปลูกต้นกาแฟไว้เนาะ แถวบ้านนี่แหละจ้ะ เพราะว่าบ่มีสวนกับเขาเนาะ ปลูกทุกอย่างนี่ก็พอได้กินได้ขายจ้ะ พอได้กินได้ขายกับเขา นี่จ้ะ นี่ฝั่งนี้มีแต่กาแฟทั้งนั้นเลยจ้ะ แต่ยังบ่มีหน่วยเนาะ เพราะว่ายังบ่ถึงหน้ามันจ้ะ ดอกมันก็กำลังยุบไปนี่จ้ะนี่ เวลาดอกมันยุบแล้วหน่วยมันก็จะขึ้นมาละ ประมาณนี้แหละจ้ะ นี่ก็จะเป็นถนนหน้าบ้านจ้ะนี่ ติดถนนหน้าบ้านเลยจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้าน และทางเข้ามาจ้ะ และอากาศครึ้มๆ หน่อยหนึ่งเนาะ อากาศดีจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นทางเฮามาแต่ว่าเนาะ แล้วก็ลงมานี่จ้ะ นี่แล้วก็มาหน้าบ้านเลยเนาะ นี่จ้ะ นี่จะเป็นถนนใหญ่เนาะ ขี่ลงมา ขี่ลงไปเลย นี่จ้ะ บรรยากาศ อันคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะเนาะ วันนี้มาถ่ายบรรยากาศให้ดูเนาะ ว่าบรรยากาศมันดีเนาะ บ้านนอกเฮาเนาะ อันคลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้น้องเด้อ ช่องสาวเหนือพากิน JN จ้า คลิปหน้าปะกันใหม่จ้า หวัดดีจ้า